สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่แถวบ้านแม่คานะครับ บ้านแม่คา อ่าปากทางดอยอ่างขางนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมกำลังเดินทางไปที่อำเภอไชยปราการครับ พอดีเอาผักไปส่งนะครับ เอาผักไปส่งตีกาดอำเภอไชยปราการ ข้างที่ว่าการอำเภอไชยปราการนะครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แถวนี้จะเป็นแถว บ้านแม่คานะครับ นี่ก็เป็นห้วยแม่คานะครับ ซึ่งถนนสายนี้นะครับ เป็นถนนสาย เชื่อมต่อระหว่างเชียงใหม่ฝางนะครับ แม่อายไชยปราการ แล้วก็ไปเชียงรายนะครับ แต่ฝั่งฝั่งที่ฝั่งที่ผมไปเนี่ย เป็นฝั่งขาล่องนะครับ เป็นฝั่งขาล่องเชียงใหม่ แต่ว่าผมไม่ได้ไปเชียงใหม่นะ ผมไปไชยปราการนะครับ เป็นอำเภอ ปีอำเภอน้องของเป็นอำเภอ เป็นอำเภอพี่อำเภอน้องของอำเภออำเภอฝั่งของเฮานะครับ อ่ะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศช่วงหลังฝนตกนะครับ เอามาฝากทุกคนให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ มีอะไรอย่างเปลี่ยนแปลงไปพ่องก็ครับนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตา คุ้นหูคุ้นตานะครับ หลายๆคนอาจจะแปลกหูแปลกตากันไปเนาะ ตรงนี้ก็คือนะครับ ด้านขวามือก็คือวัดแม่คานะครับ วัดอุดมมงคลแม่คานะครับ ทุกคน ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะ ไปนะครับ บ้านแม่คาลายฝางเนาะ ไปทางลายฝางนะครับ ทางหน้านี่นะครับ เลี้ยวซ้ายไปนี่ไปแม่คาลายฝางนะครับ บ้านลายฝาง บ้านต้นม่วงเนาะ สันม่วงต้นม่วงสักอย่างนี่แหละครับ ด้านซ้ายมือก็คือเทศบาลตำบลแม่คานะครับ ทุกคน ช่วงนี้ก็นะครับ มีการ หาเสียงนะครับ เลือกตั้งนะครับ ช่วง ก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็เพิ่นจะมีการเลือกตั้งในเขตเทศบาลนะครับ ทุกเทศบาลเนาะ อ่าอำเภอฝางของเราก็มีหลายเทศบาลนะครับว่าจะเป็นเทศบาล ตำบลเวียงฝาง เทศบาลตำบลแม่คา เทศบาลตำบลสันทรายนะครับ ทุกคน อันนี้ก็อยู่แถว ต้นห้วยโจ้นะครับห้วยโจ้ แหมบากีเมตรก็นะครับแหมบากีเมตรก็จะถึง เขตอำเภอไชยปราการนะครับไม่ได้ไกลกันนะครับ บ้านห้วยโจ้ใต้นะครับ ทุกคน บ้านห้วยโจ้ใต้นะครับ มีหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า แถวแถวระหว่างฝางกับไชยปราการเขตเชื่อมต่อกันเนี่ยแถวนี้นะครับ มีคนบอกว่า เส้นจราจรเนี่ยมันมันจางมันจางไปนะครับ ผมมาแน่ใจว่าจากภาพที่หานี่มันจางก่อนหรือว่าจะได้เนาะ ก็มีคนบอกว่าอยากให้นะครับอยากให้เปิ้ลมาตีเส้นให้ใหม่อีนะครับบอกว่าจุดไหนนะครับ รถแดงรถแดงเจียงใหม่มาฝางครับทุกคนน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อนถ้าจะมาแอลทาง ดอยอ่างขางมาแอลทางแม่อายกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ดอยอ่างขางกำลัง กำลังงามเลยครับ โดยเฉพาะหลังฝนตกนะครับ หลังฝนตกนี่บรรยากาศจะดีขนาดเลยนะครับอำเภอฝางบ้านเฮาทั้งแม่อายแล้วก็ไชยปราการนะครับ อ๋อน่าจะเป็นแถบนี้ก็ครับที่ว่าเส้นมันเส้นมันหายนะครับนี่ฮะ แถวแถวนี้นะครับ โอ้พอวิวงามขนาดเลยครับทุกคนครับวิวงามขนาดเลย มีเมฆนะครับเมฆภูเขาโอ้โห ตั้งหน้าเป็นเขตอำเภอไชยปราการตั้งหน้าน่าจะเป็น อ่าดอยหลวงนะครับดอยหลวงถ้ำตับเตาเนาะนะครับถ้ำตับเตา อันนี้ก็เขตตำบลปงตำนะครับบ้านห้วยม่วง นี่นะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปณตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันตัวนะครับพ่อ ช่วงนี้ก็ฝุ่น พี เอ็ม บ้านเฮาก็บ่มีแล้วนะครับ เพราะว่าฝนได้ตกติดต่อกันหลายวันหลายคืนเนาะ ทำให้ได้หันวิวทิวทัศน์ทัศนียภาพที่สวยงามครับ อ่ะนี่ก็เป็นเขตของอำเภอไชยปราการนะครับทุกคน บ้านปงตำ พอดีผมมาส่งผักที่กาดข้างอำเภอไชยปราการครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากทุกคนเนาะ อำเภอไชยปราการก็ถือว่าเป็นเป็นเมืองเก่าแก่เหมือนกันนะครับเป็นเมืองเก่าแก่เหมือนกันนะครับ สร้างโดยพระเจ้าพรหมมหาราชนะครับอายุนะก็ พันกว่าปีแล้วนะครับทุกคน อายุพันกว่าปีแล้วนะครับ อำเภอไชยปราการเนี่ยน่าจะสร้างก่อน อำเภอฝางนะครับโดย อายุของพระเจ้าพรหมมหาราชนะครับ ก็ไปศึกษาประวัติกันได้เนาะนะครับ อืม บ้านต้าครับบ้านท่า บ้านท่าอำเภอไชยปราการ ช่วงนี้เราก็จะหันป้ายหาเสียงกันเต็มถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝางแม่อายไชยปราการเนาะนะครับช่วงหาเสียงก็ ฮักไผ่ชอบไผ่ก็กาเบอร์นั่นนะครับเนอะนะครับบาบาบาซื้อซิทขายเสียงกันเนาะนะครับวันที่สิบเอ็ดก็ คลิปนี้ก็ร่วมรณรงค์นะครับเลือกตั้ง นายกเทศบาลสทนะครับ แถวนี้ก็น่าจะเป็นแถว ในตัวเวียงอำเภอไชยปราการแล้วนะครับทุกคนในตัวเมืองอำเภอไชยปราการแล้วนะครับ ก็ชมคลิปกันยาวๆนะครับประมาณ สิบนาทีเนาะสิบนาทีนะครับ อ่าทางเพเพิ่นก็ อ่าลาดยางใหม่นะครับ ตีเส้นใหม่ ก็มีการพัฒนานะครับตามกาลเวลาเนาะแล้วก็แถวๆตั้งเลยกาดมาลีไปหน่อยนะครับทุกคนเปิ้นก็มีการ เหมือนจะทำถนนสี่เลนนะครับ เหมือนจะทำถนนขยายถนนใหม่นะครับ แถวๆกาดมาลีก่อนถึง ตั้งเข้าโรงพยาบาลอำเภอไชยปราการนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะยูเทิร์นตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนี่ก็คือสถานีตำรวจภูธรไชยปราการนะครับด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับ ชอบก้อนเมฆขนาดเลยครับทุกคนงามงาม พอแล้ว สดชื่นตาขนาดนะครับ นี่ ผมจะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับ ก็อำเภอก็อยู่ตั้งหน้านี่ผมผมนี่บดายนะครับตรงนี้เนี่ยฮะเป็นที่ ตั้งกาดแรงเนาะ ทุกแรงนะเพื่อนก็จะมาตั้งตั้งกาดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เส้นนี้ไปตั้งบ้านบ้าน บ้านใหม่หนองบัวได้นะครับแล้วก็ไปตั้ง ต้นโจกได้นะครับแล้วก็ไปออกตังแม่งอนขี้เล็กได้หมดเลยนะครับเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยอยู่อยู่ข้างอำเภอแล้วโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ